โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคัน คิววันนี้นะครับก็เป็นผลงานการสร้างชุดแร็คท้ายนะครับ ให้กับเจ้า X เจ้า F X ADV 160 ADV 160 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษที่ทางคิตาโกะRacing Company นะครับ สร้างชุดแต่งแล้วก็ใส่ชุดแต่งมาให้จากโรงงาน ที่จะดูโดดเด่นที่สุดก็จะเป็นลายสติกเกอร์ นะครับที่ทางโรงงานเขาให้มาด้วยเลยเป็นลายสติกเกอร์นะครับหน้าตานี้เป็นหน้าตาใหม่ล่าสุดของ ADV 160 นี่ครับดูรอบๆกันก่อน จุดเด่นด้านขวาอีกจุดหนึ่งนะที่ ADV 160 ให้มาจากโรงงานก็คือ นะครับชุดท่อครับ ชุดท่อคิตาโกะนี่ฮะ หล่อๆท่อเขาดูหล่อมากนะเพื่อนนะ ดูหล่อมากดูหล่อมาก ปลายเนี่ยเป็นปลายแอบมีคาร์บอนนี่ครับปลายคาร์บอน นะครับโช้คที่ให้มาจากโรงงานเป็นโช้คโชว่า กระบอกทองแบบนี้เลยนะครับให้มาจากโรงงานเลย นี่ครับ ส่วนโช้คหน้ายังไม่ได้เป็น upside down นะครับตัวคลาส160 ยังไม่เป็น upside down อ่ะมีคนอาจจะอยากต้องการฟังเสียง นะครับฟังเสียงท่อนิดนึงนะครับเผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่ก็เป็น คลิปเสียงให้เพื่อนๆนิดนึงลองเปิดเสียงในกล้อง นะครับอันนี้เป็นท่อเดิมนะครับลูกค้ารับรถมาจากศูนย์ก็เอามาส่งที่ร้านเราเลยเพื่อให้ทำแร็คท้ายเลยทีเดียว นะครับรออยู่นะโอเค เบิ้ลอย่างนี้นะครับเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เสียงก็จะประมาณนี้นะครับถ้า นะเป็นการ อะไรเดินเบาขี่ในซอยถือว่าไม่เป็นอุปสรรคแล้วก็ไม่รบกวน นะอาจจะมีเสียงแผดบ้างในจังหวะที่เรา เร่งคันเร่งสูงสุดนะอ่ะทีนี้มาที่ผลงานของเราก็แล้วกันนะครับตัวชุด rack ตามสไตล์ Panther ที่เป็น Heavy Duty Rack นะครับที่เรากล้ารับประกันเรื่องของการรับน้ำหนักนี่ นะครับเรื่องของการรับน้ำหนัก นะครับตัวแร็คท้ายนะครับของ Panther เราทำมาให้ตั้งแต่ ADV 150 นะครับที่ผมขึ้นทำคลิปชุดนั้นคือผมขึ้นไปยืนมาเลยนะครับเรื่องความแข็งแรงเรากล้ารับประกัน ดูครับ นะครับจะเป็นแร็คชุดเหล็กนะครับอบสี powder coat ให้อย่างดีนะครับเป็นเหล็กคานกัน2ชุดสิ่งสำคัญคือมันสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรใส่กันตกได้ด้วย นะใส่กันตกได้ด้วยแบบนี้นะครับตัวกันตกเดิมไม่ต้องถอดออก นี่นะครับ เรียกว่าตรงลื่นเลยทีเดียว Plate บนของ Panther ที่เราทำมาให้ตัว plate บนเนี่ยสามารถที่จะเจาะรูเพิ่มได้นะเพื่อนนะเพื่อให้ยึดได้กับตัวกล่องทุกยี่ห้อ ตัว plate บนนี้จะให้ไปด้วย นะครับให้เราสามารถที่ยึดได้กับตัวกล่องทุกยี่ห้อเลยสามารถแจ้งได้ครับว่าจะเอาไปใส่กล่อง ของยี่ห้อใดหรือปี๊บอลูมิเนียมของ Panther นะครับเราก็จะจัดการสร้างให้เลยนะครับทำให้ตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นปี๊บอลูมิเนียมขนาด 45 ลิตรเดี๋ยวเรามาลองวัดก็ดูวางกันดูนิดนึงแบงค์ขอปี๊บ 45 ลิตรมาวาง นะครับ สำหรับตัวปี๊บผมยังไม่ได้ทำชุดล็อกใส่เข้าไปเพราะผมอยากให้คลิปนี้เนี่ยเห็นตัว plate แล้วก็โครงสร้างของตัว rack เฉยๆอย่างเดียวก่อนนะครับก็เอาปี๊บ55 มาลองด้วยอ๋อแล้ว65 ด้วยเอา65 มาวางเลยลองวางดูเลยนะครับวางให้เห็นเลยว่า3ไซส์หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เพื่อนจะได้ดูกันนะว่า มันสามารถที่จะใส่อะไรได้บ้างแล้วก็เวลาที่เราวางตัวปี๊บอลูมิเนียมใหญ่ๆเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นไงอ่ะอันนี้45 ลิตรก่อน45 ลิตรวางเฉยๆเลยครับแบงค์ วางเฉยเลย45 ลิตรเพื่อนปึ๊บนี่ครับ ประมาณนี้ ตัว45 ลิตร ตัว45 ลิตรถือกล้องพี่หน่อย ตัว45 ลิตรเนี่ยนะครับความกว้างของเขาโอ้โห ไอ ชุดตัวนี้ นะครับ45 ลิตรตัวปี๊บนะครับความกว้างของเขาจะอยู่ที่ประมาณ44 43 เซนติเมตรนะครับในขณะที่ความกว้างของกระจกก็แล้วกัน กระจกกว้างสุด ความกว้างของกระจกอยู่ที่80 เซน ความกว้างของแฮนด์อยู่ที่76นะครับเพราะฉะนั้นกระจกจะกว้างสุดคือ80 เซนนะครับ80 เซนตัวปี๊บ45 ลิตรนะครับสูงกว้าง43ส่วนสูงประมาณ34 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ลึก อยู่ที่32 เซนติเมตรนี่คือความจุ45 ลิตรดูในมิติด้านหน้ามาครับ เห็นไหมว่ามันไม่เกินแฮนด์ ลองดูมิติด้านหลัง ลองดูมิติด้านหลังครับปึ๊บ ชัดๆนะฮะไม่เกินแฮนด์นะคล่องตัว นี่เราลองวาง55ครับ ลองวาง55ครับก็ ชึบ ปี๊บตัวนี้55 ลิตร55 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้1ใบเหมือนเดิมนะครับความกว้างของเขาจะอยู่ที่47 48 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ลึกนะครับถ้าลึกตัวนี้จะอยู่ที่42 เซนติเมตร ส่วนสูงของเขาจะอยู่ที่35 เซนติเมตรสำหรับ55 ลิตรนะครับดูในมิติด้านหน้าครับ ในมิติด้านหน้าความกว้าง55อย่าลืมนะว่ากระจกกว้าง80นะครับกระจกกว้าง80และกรณีที่เราเลี้ยวรถ ปั๊บ นะครับ สังเกตไหม นะครับ สังเกตไหมว่า มันไม่เกินแฮนด์ไม่เกินกระจกนะอ่ะขอไม้ยาวๆนิดนึงก็ไม้ยาวๆเหล็กยาวๆอะไรก็ได้นะเดี๋ยวจะวัดตรงนี้ให้ดู นะครับในส่วนของตัวปี๊บ55 ลิตรเนี่ยถือเป็นไซส์ที่ส่วนตัวนะส่วนตัวผมชอบ แล้วก็จากประสบการณ์การขายสินค้าขายปี๊บอลูมิเนียมของเราเนี่ยนะครับสำหรับ ADV 150 หรือรถคลาส 150 เนี่ยปี๊บ55 ลิตร โดยใช้ rack ต้องบอกก่อนว่าต้องใช้ rack Heavy Duty นะครับจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะ เพราะตัวปี๊บเองเนี่ยน้ำหนักมันรวมไปถึงตัวชุดถาดและก็น็อตยึดมันเนี่ยก็รวมแล้วก็ประมาณ 8 กิโลนะเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมลองวางแนวให้ดูนี่ นะครับผมลองวางแนวให้ดูนะ ครับเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ปลายแฮนด์ ความกว้างของตัวปี๊บจะอยู่ปลายแฮนด์นะเพื่อนนะ ด้านนี้ครับ นะความกว้างของปี๊บไม่เกินปลายแฮนด์ไม่เกินปลายแฮนด์นะครับแล้วก็ไม่เกินขอบกระจก จะอยู่ในระดับเดียวกัน แล้วก็ระดับเดียวกันกับตัวไฟเลี้ยว ครับอ่ะลองวาง 65 ครับก็ 65 ครับ ลอง 65 ลิตรวาง ครับ 65 ลิตรความกว้างของเขาก่อน อย่าลืมนะตัวกระจก มองข้างนะครับ กว้าง 80 เซนติเมตรนะครับ ตัวปี๊บ นะครับ ความกว้างสูงสุดอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับ ส่วนสูง 33 เซนติเมตร และก็ความลึก นะครับ อยู่ที่ 41 เซนติเมตรโอเค นะครับ ทีนี้เรามาดูในแนวระนาบที่ได้ center ป่ะ center ไหมโอเค นะครับ 60 เซนป๊าบวาง สังเกตเลยไหม เกินกระจกไหมแบงค์
ไม่เกินครับ
ไม่เกินกระจกนะครับ เห็นไหมไม่เกินกระจกมองข้าง แต่ต้องเป็นกระจกมองข้างเดิมนะ นะครับ เพราะฉะนั้นยังผมเชื่อว่ายังมุดได้ถ้าใครขับรถเก่งๆมุดได้ปกติ แนวนี้ก็ไม่เกินปลายแฮนด์ นะไม่เกินปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็เกินไฟเลี้ยวมาหน่อยเดียวนะครับนี่เกินไฟเลี้ยวมาหน่อยเดียว นะ มองข้างเลย นะครับถามว่าตัว 65 ลิตร ใส่กับตัว rack Heavy Duty ชุดนี้ได้ไหมสบายๆนะครับสบายสบายสบายแล้วก็ถือว่าเป็นชุดที่ ตอบโจทย์นะครับ รวมไปถึงการบรรทุกไหนๆทำ rack Heavy Duty แล้วนะครับ ใส่ปี๊บอลูมิเนียม 65 ลิตร ให้มันดูจุๆอิ่มๆไปเลยนะครับ ตัวปี๊บ 65 ลิตรเนี่ยก็จะให้ inner มาด้วย นะครับ อันนี้ผมถอด inner มาให้ดูให้เห็นเลยว่านะครับที่ body ตรงเนี้ย วัสดุอลูมิเนียมนะครับ ยิง rivet เก็บงานอย่างดี ที่สำคัญคือบริเวณมุม นะครับ บริเวณมุมของเราเนี่ยเราจะทำการปิด นะครับด้วยแผ่นอลูมิเนียมกันน้ำให้เรียบร้อยเลย นะครับกันน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับตัว inner จะมีให้ทั้งที่ตัวฝาและที่ตัว body นะครับสายรัดกันกระแทกให้มาเหมือนกันทุกไซส์นะครับสำคัญคือเจ้า 65 ลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกได้2ใบกล้องของหมวกกันน็อก2ใบ นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกได้2ใบแบบเต็มเต็มใบนะ ครับแบบเต็มเต็มใบเลย ลองมาดูกันนิดนึง ปึ๊บนี่ครับ ลองวางครับ วางแบบธรรมดาเลยปกติเลยนี่ อีกใบหนึ่ง นะครับหมวกกันน็อก2ใบแบบเต็มใบอีกใบหนึ่งมีแก๊ปด้วยนี่ นี่เลยปึ๊บ นะครับแบบนี้เลยแล้วปิดฝา ล็อก ออกเดินทางได้แบบนี้เลยปึ๊บล็อกเรียบร้อยนะครับ อ่ะ สำหรับ ใครชอบไซส์ไหนลองเลือกกันดูจากคลิปนี้นะครับสำหรับ ADV 160 สนนราคานะครับเราจะขายเป็นเซ็ตนะเพื่อนนะขออนุญาตขายเป็นเซ็ตนะครับชุด rack ท้ายพร้อมกับปี๊บอลูมิเนียมและหรือจะเลือกเป็นกล่องพลาสติกก็ได้แล้วแต่นะครับขายทางร้านนะครับก็คือชุด rack ท้ายพร้อมกับตัวกล่องหรือปี๊บอลูมิเนียมของทางร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ราคาไว้ให้ในโพสต์นี้เลยใต้คลิปนี้นะครับถ้าเป็น YouTube ก็เข้าไปดูในรายละเอียดแล้วก็กด ดูเพิ่มเติมนะครับตรงมุมขวานะครับเพื่อจะดูรายละเอียดราคานะครับ ชุด rack Heavy Duty นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ราคาปี๊บ Panther ทั้ง 3 ไซส์นี้ไว้ให้ด้วยเลยนะครับรวมไปถึง option เรื่องของปลอกพิงแล้วก็ที่พักแขนนะครับส่วนใครที่ชอบกล่องพลาสติกเดี๋ยวผมจะใส่ list ราคากล่องพลาสติกที่ผมเชื่อว่ามันเหมาะนะครับเหมาะกับ ADV 160 เดี๋ยวใส่ไปให้ด้วยเอาไว้ให้เป็นทางเลือกของเพื่อนนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆอ่ะขอตัว Kappa K433 อ่ะ ไหนๆขอดูหน่อยนะครับ Kappa K433 ครับแล้วก็ GV 45 NM ครับยกไปเลยยกไปเลยก็ ยกไปเฉยๆเลย ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเราลองวางกล่องพลาสติกให้ดูกันนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราทำมาแนวนี้แล้วเราใส่กล่องพลาสติกแล้วมันจะดูเข้ายังไงบ้างนะครับยกมาเลย ครับ ถามว่า นะ มันแล้วแต่คนชอบอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปแนะนำนะครับว่าจะเป็นกล่องพลาสติกหรือเป็นปี๊บอลูมิเนียมดีนะครับกล่องพลาสติกมันน้ำหนักเบาให้น้ำหนักเบาแต่ใช้งานยาวๆต้องการอดเขาเรียกอะไรถึกทนก็ไปปี๊บอลูมิเนียมแต่น้ำหนักมันจะมากกว่านี่ฮะ อันนี้เป็นขนาดความจุ 43 ลิตรของ Kappa Italy นะครับรหัสของเขาคือ K433 นี่ ดูทรงๆครับดูด้านข้างครับ ดูด้านข้างเลย นะครับ Kappa K433 เห็นเต็มๆไหมโอเคครับเดี๋ยวเราดู GV ครับ ตัวนี้เป็น GV 45 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้2ใบครับ นี่ ลองดูครับ นะครับทั้งหมดเราสามารถที่จะทำตัว plate ของ Panther ให้สามารถที่จะยึดถาดล็อกของทุกกล่องได้เลยขอให้บอกเราว่าจะใช้กล่องอะไรห้องที่ขอ ป้า48สีดำ58ดำ48เงิน เอามาลองดูหน่อยนี่ครับ อันนี้คือ GV 40 45 ลิตรนะครับGV 45 ลิตร เก็บเลยครับ ทีนี้เรามาดูปี๊บอิตาลีกันบ้างวางปี๊บอิตาลีแล้วมันดูหรูขนาดไหนนี่ นะครับ ลองดูครับปี๊บอิตาลีครับ ตัวปี๊บอิตาลีเนื้องานจะหรู เนียบถ้าใครอยากดูรีวิวเจาะลึกของปี๊บรุ่นนี้นะครับรหัสของมันก็คือ K-Venture KVE 48 นะครับ48 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้1ใบแต่เหลือพื้นที่อีกครึ่งหนึ่งเลยทักมาครับเดี๋ยวผมส่งคลิปแยกต่างหากให้ดู ครับ เก็บก่อนครับ เดี๋ยวร่วงราคาแพง <laughs> ของราคาสูงโอเค นี่ ตัวนี้เป็นปี๊บ อิตาลีสเปคอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น58ลิตรใส่หมวกกันน็อก2ใบนะครับเป็นงานของ KAPPA ITALY ดูด้านหลังเขานิดนึงเขาจะเรียบหรู นะฮะ KAPPA ITALY นะครับ ผมจะใส่ราคาไว้ให้ในโค้ดนี้ด้วยนะครับว่าใบนี้ราคาเท่าไหร่ที่เป็นปี๊บที่เราแนะนำว่าเหมาะกับชุดนี้อ่ะขอตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่งครับก็ขอโดโลมิติมาหน่อยสิโดโลมิติครับ46ลิตรก็จะมาฝั่งของ GV นะครับอิตาลีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว ท็อปสุดบนสุดของตารางเลยก็ว่าได้ นะครับ มาลองท็อปหน่อย ไหนๆแล้วกล้อง <laughs> เอาแชท 48 TR 48 ที่เพิ่งมาส่งมาลองทราบเลยแกะมาลองดูเลยนี่นะครับตัวนี้เนี่ยนะเป็นปี๊บ GV อิตาลีที่เขาเคลมว่าเป็นปี๊บอลูมิเนียมที่เบาที่สุดนะครับเบาที่สุดในขนาดความจุ 46 ลิตรนะ ทำไมถึงเบาเพราะว่าตัวฝาของเขาเนี่ยนะครับเขาคือเป็นงานขึ้นรูปชิ้นเดียวเห็นไหม ไม่มีรอยต่อบริเวณมุมเห็นไหมนะครับแล้วก็ด้านล่างก็เช่นกันนะครับด้านล่างก็จะเป็นก้นที่เรียกว่าเป็น body ด้านล่างที่เป็นชิ้นเดียวนะครับขึ้นรูปโดยการปั๊มลงไปนะครับแล้วก็มีตัว body มาปิด ตรงกลางนะครับกุญแจก็จะให้มาเป็นแบบกุญแจพรีเมียมพรีเมียมเลยนะครับเป็นกุญแจหนาเซาะร่องกลาง งานอิตาลีเขาจะเป็นแบบนี้นะครับมาพร้อมกับตัวปิดจุกกันน้ำแบบนี้นะครับแต่ ไม่ว่าจะเป็น GV อิตาลีหรือ KAPPA อิตาลีเพื่อนๆต้องสั่งอีกชิ้นหนึ่งเพิ่มนะคือถาดล็อกนะครับต้องสั่งถาดล็อกเพิ่มเติมครับ เจ้าสุดท้ายที่เราอยากแนะนำวางครับกล้อง นะครับตัวนี้เป็นชาร์จ นะครับเป็นของแชทออกเสียงว่าแชทนะครับอันนี้เก็บเลย นะครับแชท48 ลิตร นะครับแชทรุ่นนี้เป็นรุ่น TR นะครับหรือ Terra 48 ลิตรเป็นอีกหนึ่งปี๊บอีกหนึ่งรุ่นที่เขาเคลมว่าเบาเช่นกันเป็นปี๊บอลูมิเนียมขนาดเบานะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมแท้ๆนะครับเป็นงานขึ้นรูปชิ้นเดียวเหมือนกันเห็นไหม นะครับ ที่ body ถึงก้นก็เช่นกันเป็นงานขึ้นรูปชิ้นเดียวและปิดด้วย body ที่ตัว body เขานะครับมาพร้อมฝาปิดกันน้ำนะครับอันนี้คือทรงของเขาลองดูด้านข้างครับ ข้างเลย ตัวปี๊บมีให้เลือกทั้งสองสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือเป็นสีดำสามารถสั่งได้นะครับ โอเคสนนราคาทั้งหมดเดี๋ยวใส่ไว้ให้หมดเลยทุกชิ้นทุกแบบนะครับลอง list มาส่วนอันดับหนึ่งผมจะใส่ราคา rack ก่อนนะใส่ราคา rack แล้วเพื่อนๆก็เอาราคา rack นะครับไปบวกกับราคากล่องหรือปี๊บที่เลือกนะครับบางรุ่นต้องซื้อถาดเพิ่มผมจะใส่หมายเหตุไปด้วยนะครับ <coughs> ขอบคุณที่อุดหนุนแล้วก็ไว้ใจเลือกใช้บริการ Touring Edition ของเรานะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ